เสนอทุกสิ่งที่คุณต้องการในการขับขี่ จอ Android เก้าถึงสิบ นิ้วแท้ ระบบเสียง DSP ที่ล้ำค่า การเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android และความสามารถมัลติมีเดียที่ยอดเยี่ยม สวัสดีค่ะ แนะนำอุปกรณ์ที่จะเพิ่มเสน่ห์ในยานพาหนะของท่านค่ะ สินค้าเราคือจอ Android ขนาด เก้า นิ้ว และ สิบ นิ้ว ที่มีคุณสมบัติและฟังก์ชันที่น่าสนใจสำหรับท่านที่กำลังมองหาจอติดรถยนต์ที่คมชัด และหลากหลายฟังก์ชัน ต่อไปนี้คือความโดดเด่นของสินค้าที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ค่ะ เอฟ ซี จอ Android เก้า นิ้ว สิบ นิ้วแท้ คุณสมบัติหลัก หน้าจอ Android ขนาด เก้า นิ้ว และ สิบ นิ้ว แรม สี่ จี บี และ รอม หกสิบสี่ จี บี หน้าจอแท้คมชัดทุกมุมมอง ทัชสกรีนแบบ capacitive ลื่นไหลเทียบเท่าสมาร์ทโฟน รองรับกล้อง เอ เอช ดี สามารถแบ่งใช้งาน สอง หน้าจอพร้อมกัน สอง แอปพลิเคชันได้ ระบบเสียงที่ล้ำค่า ระบบเสียง DSP เต็มรูปแบบ ปรับ Equalizer ได้ สามสิบหก อี คิว ตั้งค่า เสียง Bass Dolby เอส อาร์ เอส การเชื่อมต่อที่หลากหลาย รองรับ Apple CarPlay การเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth iOS และ Android การเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ต้องการ นำทางและความสามารถเพิ่มเติม รองรับการใช้งาน จี พี เอส แบบออฟไลน์ พร้อมโมดูลรับสัญญาณ จี พี เอส รองรับกล้องบันทึกหน้ารถ สามารถต่อ Power Amp หรือ Preamp และ Bass Box ได้ ความสามารถทางมัลติมีเดีย รองรับการใช้งานผ่าน External Hard Disk ได้สูงสุด หนึ่ง ที บี สามารถต่อกล่องทีวีดิจิตอลหรือ Android Box ได้ Video In ควบคุมทุกอย่างได้ง่ายๆ ควบคุมผ่านสาย ยู เอส บี ด้านหลัง สอง ชุด รองรับ control พวงมาลัย หากรถมีฟังก์ชันนี้ ค้นหาสัญญาณวิทยุ เอฟ เอ็ม อัตโนมัติ มีระบบค้นหาสัญญาณวิทยุ เอฟ เอ็ม อัตโนมัติ บรรทุกสถานี เอฟ เอ็ม ได้ตามต้องการ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าได้ที่ลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ